นี้ค่ะเวอร์ชันใหม่ซิงเกิลใหม่
ค่ะ
Burning for you
ค่ะ
มากับท่าเต้นใหม่ค่ะ
ใช่ เพลงใหม่เลยล่าสุดค่ะกับ Burning for You เผาทุกพื้นที่ <laughs> ก็เป็นเพลงแนวลาตินป๊อปค่ะ ซึ่งอาจจะพูดถึงเนื้อหาของผู้หญิงที่สวยมาก และที่สำคัญเนี่ยแต่เอาใจแบบว่าเดือน Pride Month ด้วยนะ เพลงนี้คือตั้งใจปล่อยเลยเพื่อเอาใจอ่าแฟนคลับ ครอบครัว แอล จี บี ที เพราะว่าจริงๆอ่ะคนที่ฟังเพลงกันแต่เกินครึ่งอ่ะเป็น แอลจี
พูดง่ายๆว่าเอาใจลูกสาว
บีที ลูกสาวนิดนึง
ลูกสาวได้แม่แม่
มีความแซ่บมีความแบบว่าอ่ะถ้าเธอเข้ามาจะมาหลอกฉันอะไรอย่างเงี้ย เธอเล่นผิดคนแล้วเพราะว่าเธอกำลังเล่นกับไฟจ้ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ลูกสาวบอกว่าแกะท่ายากเหลือเกิน
<laughs> ถ้าเรื่องของท่าเต้นอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าท่าเพลงนี้เต้นยากที่สุดตั้งแต่เคยเต้นมาเลยค่ะ ด้วยความที่ skill มันเป็นแนวลีลาศก็คือลาตินเลย แต่ท่าฮุกอ่ะน่ารักนะเต้นง่ายอยากให้ทุกคนเต้นตาม แต่งงมากว่าพอเพลงปล่อยไปอ่ะคนอ่ะไป cover ท่ายากนะ ไปทำท่ายากๆทั้งนั้นเลยก็ดีใจค่ะที่ทุกคนชอบ
ท่าล่างเออ
แล้วก็ด้วยความที่ความพิเศษของเพลงนี้
อืม
คือหนึ่งเลยเราได้อ่า โปรดิวเซอร์ที่เป็นอ่าเขาเรียกว่า Music Composer นะคะ ระดับโลกเลย เพราะว่า Ricky Luna เนี่ยอ่าได้รางวัล Grammy Award สองรางวัลเลย แล้วก็ทำเพลงให้กับศิลปินระดับโลกหลายคนเลยค่ะ
ไปทาบทามเขามาได้ยังไง
อ่าก็คือ
ได้ร่วมงาน
อ่าก่อนหน้านี้กระแตทำเพลงกับพี่เวดาบอยเว แล้วก็พี่เวเนี่ยเขารู้จักกับริกกี้ แต่ก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปรู้จักกัน แล้วก็แอบไปช้อปปิ้งเพลงเขามา เพราะว่าเขาทำเพลงให้อ่ากับศิลปินทั่วโลกอยู่แล้ว โอ้โห เพลงดีมาก และนี่คือหนึ่งในเพลงที่กระแตช็อปมา ใช่ค่ะ ก็ดีใจที่ได้มีโอกาสได้ได้ทำเพลงกับอ่าเขาเรียกว่าเป็นศิลปินก็ได้เลยอ่ะ เพราะว่าเขาทำเพลงดีมากๆเลย แล้วก็ที่ชอบเพลงนี้ เพราะว่ามันเป็นแนวที่กระแตไม่ค่อยได้มี
อืม
มันฟังน่ารัก
อืม
มันไม่ได้เต้นตายขนาดนั้น แต่ฟังแล้วมันฟังได้เรื่อยๆ ฟังวนไป นั่งจิบไวน์หรูๆ แพงๆสวยคลาสสิก
เต้น เออแต่เต้นตายอยู่นะ
ใช่ แต่เต้นตาย เพราะว่าด้วยความที่มันยากตรงที่มันเป็นแนวลีลาศค่ะ
<laughs> เออ
แล้วก็ใน เอ็ม วี เนี่ยกระแตก็ได้น้องๆทีม
อืม
dance ที่เป็นนักกีฬาทีมชาติของไทย เป็นนักกีฬาลีลาศเลย
เออ
มาเต้น ซึ่งเรา อะไรก่อน <laughs> ก็พยายามทำเท่าที่ทำได้ค่ะ ก็จะมีความยากเยอะเลย ก็มีทั้งอ่ะแนวซัมบ้าเนาะ เป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าใช้
ช่วงล่าง
สรีระเยอะ แล้วก็ใช้ร่างกายเยอะ
เออ
เพลงนี้ทำให้กระแตแบบ เจ็บหลายตัว เจ็บตัวหลายหลายจุดมาก เพราะว่าเราล้มลุกคลุกคลาน แต่ก็ทำเต็มที่ค่ะ ให้เหมือนเราแบบพยายาม อยากทดลองอะไรใหม่ๆ อยาก test ตัวเองว่าฉันทำได้ไหมอะไร
อย่างความเป็นกระแตต้องมากับท่าเต้นปังๆอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกกดดันไหมแบบท่าเราจะต้องแบบอุ้ยถูกใจคุณแม่ถูกใจลูกสาวอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีมีคิดเยอะเหมือนกัน งานนี้ก็ซ้อมกันเยอะค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนชอบ เพราะว่าเอาจริงทุกคนก็จะเหมือนรอว่ากระแตจะใส่โป๊แค่ไหนจะแหกกีอะไรอีก
About the world อะไรอีกไหม
คือคือจะบอกว่าทุกครั้งที่เราทำเพลงแล้วก็รวมถึง costume อ่ะมันมันต้องฟังดนตรีคืออย่างอ่ะย้อนกลับไปเพลง
ค่ะ อืม
Awake ที่แต่เปิดตัวลิปทองคำอ่ะ
อืม
เพลงนั้นมันเป็นแนวแฟนตาซี มันเป็น มันต้องมีความแบบควีนคลีโอพัตรามันก็ต้องแซ่บนิดนึงเพราะดนตรีมันมันหนักมาก
อืม
มีความเป็นฮิปฮอปแต่อันเนี้ยมันเป็นแบบ
เออ
feel ผู้หญิงแบบลาตินน่ะเออเป็นแจ๊ส
แจ๊สอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ซึ่งเราก็เต้นเท่าที่มันเข้ากับเพลง ก็ยังมีคนแซวอีกนะว่าเต้นเกินเพลงอีกนะเนี่ย
เออ
ใช่ แต่ว่าด้วยจังหวะข้างหลังอะค่ะ มันเป็นแซมบ้าเนาะ เรา เรา เราทำเบรกแดนซ์เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ด้วยความที่เพลงมันน่ารัก เราก็เลยชุดก็เลยไม่ได้
โตมาก
โปมากเพราะอันนี้ก็เป็นชุดแบบพวกนักกีฬาลีลาใส่กันอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็เป็นความแบบพิเศษตรงที่กระแตอ่ะ อ่ะ เอาจริงก็คือทุ่มทุนเองทุกบาท เอ็ม วี นี้ก็เกือบสามล้านเฉพาะค่าชุดเนี่ย
เออ
สิบหก ชุด
อืม
ในสามนาที
อืม
เปลี่ยนได้ยังไงงงเหมือนกัน
ใส่อะไร
ถ่าย <laughs> ถ่ายไปสองวัน คืออยากให้ทุกคนเห็นว่าเราแบบทุ่มเทมากๆ
อันนี้ด้วยความต้องการของเรา
คือตอนแรกออกแบบมาเนี่ยมันสวยทุกชุดเลย ก็เลยเอาทุกชุดเลยแล้วกัน
ค่ะ เลือกไม่ได้ เลือกไม่ได้
ใช่ ก็ ก็ดีใจที่มัน มันจบออกมาแล้ว
เออ
ทุกคน happy เพราะว่าไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็แบบแอบร้องไห้เลย ดีใจค่ะทุกคนทุกคนชมเยอะมากว่าแบบโอ้รู้เลยว่า
พอเป็นเรื่องอืม
ทุ่มทุนมากเลยตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจที่ทุกคนชอบ
พอบอกปล่อยเบื้องหลังไปก็คือคนก็มาแซวว่าทำทุกอย่างเองเลยแม้กระทั่งคุมเองสอนเองเต้นเอง
ใช่ ใช่ค่ะ จริงๆเพลงนี้ก็น้องๆอ่ะนักกีฬาที่เป็นลีลาศอ่ะเขาก็มาช่วยดูเพราะว่าเขาของแท้ไงเราจะคิดเองก็กลัวเดี๋ยวผิด
จ้ะ เออ
ผิดสูตรเขาอะไรอย่างงี้ก็น้องๆมาช่วยกันคิดท่าแล้วก็อ่าตัวแต่เองมีส่วนร่วมในทุกๆเรื่องเลย
เออ
ไม่ว่าจะเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ แล้วก็เรื่องของอ่า choreograph แล้วก็อ่าวันถ่าย production อะไรอย่างงี้ก็ไปนั่งตัดต่อเองทุกอย่างทำแบบควบคุมเองหมดใช่
passion การทำเพลงกระแตไม่หมดเลยเนาะแบบว่ามีตลอดเออ
ไม่หมดเลย นี่คิดถึงเพลงต่อไปแล้ว <laughs> ก็เพลงต่อไปทำอะไรดี
<laughs>
เพลงนี้เราทำแบบนี้แล้วเพลงต่อไปเราจะทำอะไรดี
เออ
คือเหมือนตอนนี้หนูทำเพลงแล้วเป็นรู้สึกแบบ เหมือน ได้ได้ได้ลองทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำมากกว่า
เออ
แต่ไม่รู้ว่าทำแล้วจะ mass ไหมคนจะชอบไหมแบบไม่ได้คาดหวังตรงนั้นแล้วเพราะพอเราไปคาดหวังปุ๊บมันรู้สึกเฮ้ยเขาไม่ชอบว่ะ
เออ เออ
คนไม่ฟังว่ะอะไรเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกท้อแท้ แต่อันนี้ทำไปเลย
เออ
เอาม่วนว่า
แต่เงินลงทุนก็สูงไงนะ
เอาม่วนแต่เงินลงทุนสูงเพราะว่า
เออ
ได้ความน่ารักจากลูกค้า เค ที Cosmetics
เออ
เพราะว่าเขาสนับสนุนมาเยอะเราก็ลงทุนเยอะนิดนึง <laughs> เพลงหน้าถ้าอยากให้ปังต้องซื้อลิปแม่เยอะๆ
เออ
ความคาดหวังกับกับเพลงนี้คือพอปล่อยออกไปเป็นยังไงครับ
<laughs> ค่ะ ก็ทุกคนทำทำงานเนี่ยมันต้องคาดหวังแหละ แต่แต่ไม่ได้คาดหวังขนาดว่ามันจะต้องเปรี้ยงป้างหรือจะเป็นไวรัลทั่วประเทศอะไรอย่างนี้ หนูแค่หวังว่าทุกคนได้เห็น เอ็ม วี หนูพอแล้วอะตอนนี้กลายเป็นว่าอยากให้ทุกคนเห็นอ่ะความตั้งใจของตัวแต่ทีมงานที่ทำเพราะว่ามันมันละเอียดมากมันเหนื่อยกว่าจะมาเพลงหนึ่งได้
อืม
อยากให้เข้าไปดูว่าเนี่ยทีมงาน
อืม
คนไทยทำ production ขนาดนี้
อืม
เด็กๆเต้นได้ขนาดนี้เราเราสู้ระดับโลกได้นะ อย่างน้อยคุณอาจจะไม่ชอบฟังแนวนี้แต่เข้ามาดูหน่อย
อืม
เข้ามาให้กำลังใจ อย่างน้อยกดแชร์หน่อย ให้ให้ให้ทั่วโลกได้เห็นว่านี่คือผลงานของคนไทย in Thailand น่ะ อยากให้ทุกคนภูมิใจ
เออ
อยากให้ทุกคนเข้ามาดู เพราะบางคนยังไม่รู้เลยว่าแต่ปล่อยเพลงใหม่
อืม
ใช่เลยเลยแบบอยากให้ทุกคนเข้าไปแชร์กัน จะได้มีกำลังใจ
จากวัน